ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก ควันหลงถกงบ 68 นะครับสวพันใหม่แนะรัฐบาลต้องกล้าคิดใหญ่ทำใหม่ตัดงบองค์กรอิสระนะครับก็ต้องบอกว่าตอนนี้นะครับถ้าเราไปดูงบประมาณนะครับทั้งหมดเนี่ยนะครับบอกได้เลยครับเกือบ 70% เป็นงบรายจ่ายประจำเกี่ยวกับข้าราชการทั้งนั้นเลยนะครับก็ต้องบอกว่าวันนี้ผมไม่ได้บอกว่าไม่ให้มีข้าราชการแต่ผมกำลังจะบอกว่าข้าราชการที่มีในประเทศไทยเนี่ยล้นเกินหรือเปล่าเยอะเกินหรือเปล่าและมีหน่วยงานหรือองค์กรอิสระต่างๆเนี่ยมันทับซ้อนกันหรือเปล่าทำงานทับซ้อนกันหรือเปล่าที่สำคัญการทำงานนะครับขององค์กรอิสระต่างๆมันเกิดประโยชน์กับประเทศชาติจริงหรือเปล่าเกิดประโยชน์กับประชาชนหรือเปล่าหรือองค์กรอิสระเหล่านี้ตั้งขึ้นมาแล้วเปลืองงบประมาณภาษีของประชาชนโดยเฉพาะสวัสดิการต่างๆผมต้องย้ำนะครับว่าผมพูดในฐานะที่ผมเป็นประชาชนคนหนึ่งผมพูดในฐานะที่ผมนะครับเป็นประชาชนที่มีความรู้สึกว่าข้าราชการนะครับเหล่านี้นะครับที่มีสวัสดิการไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ สวัสดิการเรื่องของนะครับ รถประจำตำแหน่งนะครับบ้านพักอะไรต่างๆเนี่ยนะครับผมบอกเลยข้าราชการระดับสูงพวกนี้เงินเดือนก็มหาศาลอยู่แล้วรับเงินเดือนจากทุกวันนะครับมีเงินเบี้ยเลี้ยงเบี้ยขยันมีเบี้ยประชุมเบี้ยเดินทางเบี้ยสารพัดแล้วก็ยังมีเรื่องนี้อีกเหรอมันจำเป็นเหรอถึงเวลาแล้วหรือเปล่าที่เราจะต้องตัดสิ่งเหล่านี้ออกนะครับอย่าบอกนะครับว่านะครับข้าราชการเหล่านี้นะครับโอ้โหเขาอายุราชการมานานเนี่ยทำอายุราชการมานานเนี่ยทำคุณประโยชน์ให้กับประเทศชาติทำคุณประโยชน์ให้กับสังคมนะครับทำความดีให้กับประเทศชาติทำความดีให้กับสังคมนะครับกับสวัสดิการแค่นี้ทำไมจะให้ไม่ได้คำถามนะครับข้าราชการเหล่านี้ไม่ได้ทำคุณประโยชน์ให้กับประเทศชาติไม่ได้ทำคุณประโยชน์ให้กับประชาชนเพราะเขาทำเพื่อตัวเขาเองรับเงินเดือนทุกๆเดือนใช่หรือไม่คำถามคือถ้าคุณจะบอกว่าคุณทำเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติทำเพื่อประโยชน์ของประชาชนคุณต้องไปรับเงินเดือนสิถ้าอันเนี้ยคุณทำเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติเป็นประโยชน์ของประชาชนจริงๆแต่ทุกวันนี้นะครับคุณทำเพื่อคุณต้องการเงินเดือน ใช่หรือเปล่าคุณรับเงินเดือนทุกเดือนเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณทำก็คือนะครับคุณก็คือแรงงานคนหนึ่งนะครับ เมื่อคุณทำงานเขาก็จ่ายเงินเดือนให้คุณเพราะฉะนั้นจะมีประโยชน์นะครับกับ ประเทศชาติได้ไงจะมีบุญคุณกับประเทศชาติได้ไงเพราะฉะนั้นวันนี้คนอื่นคิดยังไงผมไม่รู้แต่สำหรับผมบอกเลยข้าราชการไม่ได้มีคุณงามความดีอะไรเพราะเขาทำงานรับเงินเดือนก็คือลูกจ้างที่รับเงินเดือนเหมือนคนทั่วไปอย่าบอกว่าตัวเองยิ่งใหญ่ฝ่าลูกจ้างคนอื่นเพราะคุณก็ทำงานกินเงินเดือนเหมือนกันนะครับและวันนี้นะครับถ้าจะบอกว่าเฮ้ย คนทั้งประเทศเสียเงินขึ้นไปเนี่ยแล้วต้องไปนะครับอุ้มชูนะครับกับข้าราชการบางกลุ่มบางพวกนะครับเพียงไม่เท่าไหร่ อันเนี้ยถึงเวลาแล้วหรือยัง เพราะอะไรครับ แทนที่วันนี้นะครับ จะเอาเงินไปพัฒนาประเทศกลับต้องมาจ่ายตรงเนี้ยเกือบ 70% แล้ว 10 กันยายน 257 นางสาวนันทนา นันทวโรภาสสมาชิกวุฒิสภาโพสต์เฟซบุ๊กว่าอภิปรายงบประมาณ 258 ในภาพรวมให้เห็นว่าการจัดงบประมาณของรัฐบาลเพื่อไทยไม่มียุทธศาสตร์ ไม่ได้ให้ความสำคัญกับการฟื้นฟูเศรษฐกิจ มองไม่เห็นปัญหาเรื่องของค่าใช้จ่ายบุคลากรที่สูงถึง 68.2% เหลือเม็ดเงินไปกระตุ้นเศรษฐกิจเพียง 31.8% และในจำนวนนี้ก็ทุ่มไปกับดิจิตอลวอลเล็ตและซอฟต์พาวเวอร์จนหมดหน้าตัก เวลานี้จึงจำเป็นจะต้องปฏิรูปราชการขนาดใหญ่นะครับ รัฐบาลต้องกล้าคิดใหญ่ทำใหม่ให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการจัดงบประมาณ ให้สนองความต้องการอย่างแท้จริง หน่วยงานไหนทุจริตตัดงบ หน่วยงานไหนใช้ภาษีบำเรอตนเองตัดงบองค์กรอิสระที่ไม่ได้สร้างนับสรรผลงานนะครับ เพื่อประชาชนก็ตัดงบไปขอเสนอให้การจัดทำงบประมาณต้องเห็นหัวประชาชน อันนี้ก็คือเป็นการโพสต์ของสวนันทนา และสำหรับผมผมก็บอกตรงนะครับว่าวันนี้นะครับงบที่จ่ายกับระบบข้าราชการเนี่ยมันเยอะเกินไปหรือเปล่านะครับและหน่วยงานราชการมันซ้ำซ้อนกันหรือเปล่า อย่างเอาง่ายๆครับอบจ กับผู้ว่านะครับในจังหวัดเนี่ยโอ้โหไม่รู้หน่วยงานนั้นหน่วยงานนี้ซับซ้อนทับซ้อนกันไปหมดนะครับ ทำไมมันต้องเปลืองขนาดนั้นครับ และโดยเฉพาะองค์กรอิสระที่ไม่เกิดประโยชน์เนี่ยนะครับ จะมีเอาไว้ทำหอกอะไรครับ มีอะไรอัปเดต มีอะไรเคลื่อนไหว มีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตฟังครับ